วันนี้เราก็จะมารีวิวสินค้าอีกหนึ่งอย่างคุณบุ๊ก
อืม
เป็นสินค้าที่ขายดิบขายดีมาก
ฮอตมากตอนนี้ ฮอตมากตอนนี้เป็นขาเล็ก
ขาตั้งเล็ก
ของ
Sirui รุ่น 3T35
โอเคก็มันจะเป็นชื่อ table อะไรนะ table
Table Top Tripod
เพราะนั้นก็คือขาตั้งสำหรับวางบนโต๊ะนี่แหละถ้า
Tripod ปุ๊บเนี่ยคือ3ขาแน่นอน
ใช่ถ้าใครอยากไปวางบนเก้าอี้ก็
ก็จะเป็น chair top อะไรนะ chair top tripod
ใช่ก็ได้เหมือนกันก็จะวางที่ไหนก็ได้เรื่องของคุณเลยตามสะดวกเรียกว่าแต่ว่ามันก็จะจิ๋วๆอย่างเงี้ยถามว่า
เล็กๆกระทัดรัด
ทีนี้จุดเด่นของไอ้ตัวเนี้ยมันคืออย่างนี้ พอมันปิด
ทำไมถึงหยิบมารีวิวใช่ไหม
คือตอนนี้มันเรียกว่า ขายดีขายดิบ
คือเป็น
มีสองสีให้ดูก่อน
ตอนนี้มีสองสี
เนี่ย
สีฟ้ามันเคยมีไม่ใช่เหรอแต่มันหมดใช่ไหม
ก็ไม่มี มีสองสีนี้เลย
เอาไม่มีเหรอรอ
ใช่มีแค่แดงกับดำเรียกว่าสีดูดีมากแล้วก็เนี่ยถ้าถืออย่างนี้นะโอ้ผมนึกว่าเจไดปล่อยแสง lightsaber
<laughs> อย่างนี้ใช่ไหม ต้องไปใส่เอฟเฟกต์เองนะ
ดู มันเล็กไงหนึ่งเนี่ยที่จะพูดเรื่องแรกเลยคือว่าพอมันหดแล้วเนี่ยมันเหลือแค่นี้เลย เกินฝ่ามือไปนิดเดียว
อันนี้ฝ่ามือเก้า
เพราะฉะนั้น เนี่ยมันพกใส่กระเป๋ากางเกง ได้เลยนะถ้าแบบพกแบบเนี้ย
พกได้เลยอ่ะแต่แค่ดูแปลกหน่อยนะมีแท่งอะไรโผล่มาคือนี้นี่
ใช่
อ่านสเปคก่อนเป็นอลูมิเนียมนะรับน้ำหนักได้สูงสุด4กิโลยืดสูงสุด 34.4 เซนหดสั้นสุด 5.1 เซนนะไม่รวม center column
เรียกว่าสั้นมาก
ใช่น้ำหนักขาเนี่ย250กรัมน้ำหนักหัวบอล180กรัม
เนี่ยผมให้ดูเนี่ยถ้าสมมุติว่าเราไปเที่ยวใช่ป่ะเราไม่อยากพกขาเยอะๆอย่างที่บอกถ้าคนที่ไปเที่ยวแบบเรา
<laughs> เอาไออันเดียว
เอาไปอันเดียวพอพกขาเยอะแล้วเหนื่อยจะเอาไปทำไมหลายๆอันบ้าเลย
<laughs> ไม่อยากพกขาใหญ่
บางคนไม่อยากพกขาไม่อยากพกขากล้องไม่อยากพกที่มั่นภาระเนี่ยดูดิ
ที่มันใหญ
พกไปอย่างนี้ได้เลยเนี่ยเหมือนเจียบ
เอาไปอย่างเงี้ยเอาไปเยอะได้ก็
ตะบอง ใช่เอาไปหลายอัน
ใส่อีกกระเป๋าหนึ่ง
ใส่
เอาไป
สองข้าง
<laughs>
อย่างเงี้ยได้
อันนี้พกเยอะ
บ้าหรือเปล่าเนี่ยอันนี้ก็บ้าเหมือนกันเลย
พกเยอะได้ไงเนี้ย
ก็คือหนึ่งคือมันเล็กแล้วมันก็พกสะดวกเรียกว่าจะใส่ในกระเป๋าเนี่ยเครื่องกระเป๋าโทสกระเป๋าเดินทางกระเป๋าใบเล็กๆหรือแม้แต่กระเป๋ากล้องเนี่ยเลยก็จะสามารถยัดมันเข้าไปทั้ง
กระเป๋าถือนะ มันอยู่ที่ไหนก็ได้นี่มันเล็กมาก
ตัวได้เลยแล้วก็เนี่ยถ้าสมมุติว่าเวลาเราไปที่ไหนแล้วเราอยากจะ พกแบบแขวนกับเข็มขัดเนี่ยก็ได้หรือจะแขวนกับกระเป๋าก็ได้เขาจะมี
เขาก็มีฮุกมาให้ใช่ไหม
ฮุกอย่างนี้มาให้เนี่ยเราก็ติดตรงนี้
นี่ฉัน
ค่าตัวก็เอาเท่ากันเนี่ยไม่ค่อยทำอะไร
นี่นายได้ค่าตัวด้วยเหรอเนี่ย ทำไมฉันไม่รู้มาก่อนเลย
เอาเราไม่รู้เอาเงียบๆไว้ ก็สามารถติดกับหูเข็มขัด ไปได้แต่ก็อย่าให้มันใกล้ตรงนี้มาก มันอาจจะทำให้เราบาดเจ็บ
บาดเจ็บ
เวลาเราติดแนะนำให้ติดห่างออกมาหน่อยนึง
หูเข็มขัดตรงนี้ก็มีไงนี่
อย่าให้มันไปใกล้ center จุดศูนย์กลางอยู่ที่ใจกลางอยู่ที่กลางใจของเราให้มันอยู่แถวๆนี้มันก็จะดีกว่า
อย่างนี้ดูเท่กว่าเยอะ
ใช่ดูไม่ค่อยน่าเป็นห่วง
ดูเป็นรปภ
แต่ถ้าสาวๆอยากจะข้างหน้าก็ได้ไม่มีปัญหาแต่ หนุ่มๆเนี่ยเตือนด้วยความหวังดีหลายหลายคนแจ้งมาว่า
จริงเหรอ
เข้าต้องบัง หลายคน
เอาอย่างนี้แล้วกันนะดูเป็นพี่รปภยังดีกว่า
ไว้ ข้างๆก็ไว้ข้างๆอย่างเงี้ยได้หรืออย่างที่ว่ามันใส่กระเป๋าอะไรก็ได้อยู่แล้ว ทีนี้เอาเรื่องที่สองนอกจากข้อที่บอกว่ามัน เล็กกระทัดรัดเนี่ยคือข้อเด่นข้อแรกของมันข้อ 2เนี่ยมันเล็กก็จริงแต่ว่าด้วยวิธีการดีไซน์ของเขาเนี่ย
อืมอืม อืม
อันเนี้ยมันทำให้สามารถยกขึ้นได้ค่อนข้างสูงมาก
อืม
นะผมเปิดออกมาอันนี้ก็จะเป็นวิธีอีกอันหนึ่งที่เขาดีไซน์แปลกก็คือว่า มันจะไม่ใช่ไตรพอดที่กางขาออก
อืม
มันจะใช้วิธี ปรับลงนี้แล้วก็หมุนอันเนี้ยให้มันล็อก
หมุนหมุนไอ้ตรงเนี้ย
หมุนตัวเนี้ยตัวกลมๆเนี่ยให้มันล็อกเสร็จแล้วค่อยยกขึ้นมามันก็จะกลายเป็นที่วาง
อืม
แบบนี้
อืม
ซึ่งข้อดีของมันก็คือว่ามันใช้ area ในการ วางเนี่ย
น้อย
น้อยมันจะไม่ต้องกางอะไรเยอะมากแต่แน่นอนมันก็มีข้อเสียคือว่าระยะมันก็ต้องเป๊ะนิดนึงมันจะไม่เหมือนพวกขาที่มันกางแบบ
อืม อืม อืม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 
ออกไปได้เยอะๆคือ area มันก็ต้องแบบจำกัดนึงว่าอยู่ตรงประมาณอย่างนี้นะ3 จุด
ใช่ใช่ใช่อ่า
อันนี้ก็คือมันก็มีจุดที่อาจจะไม่สะดวกเท่าพวกขาอย่างนั้นแต่ก็ได้ข้อดีในแง่ที่ว่าไม่ต้องมากางทีละขานู่นนั่นนี่เยอะมาก
อืม อืมอืม
ก็จะได้อย่างนี้แล้วก็อีกข้อหนึ่งที่เมื่อกี้เรากำลังจะพูดถึงว่าเป็นข้อดีก็คือว่าด้วยขาเท่านี้มันยกได้ค่อนข้างสูงเราปลด เรียกว่าปล่อย center
หมุนตรงข้อเออหมุนตรงนี้
column นะ
แล้วก็ดึงขึ้นมา
ก็จะได้
มันก็เลยจะสูงขึ้นอีก
ความสูงเท่านี้อันนี้คือสูงสุดของมันอยู่ที่
เออสูงสุดยืดได้34.4เซน
ประมาณ ก็เรียกว่าฟุตกว่าเลยทีเดียวไม้บรรทัดกว่าๆก็เรียกว่าสูงกว่าขาเล็กหลายๆตัวเลยทีเดียว
อืม อืม อืม
ก็เนี่ย ขึ้นมาอยู่ถึงขนาดนี้เลยเรียกว่า
ถือว่าสูง
บนโต๊ะอาหารนี่คือสบายๆเวลาเราจะถ่าย top table นิดนึงแต่ต้องเลนส์วายหน่อยนะอาจจะพอได้
อ่าอ่า
แล้วก็
ก้าวว่ามันกระทัดรัดมากอะรูปทรงมันผอมๆอะ
ใช่
ดูไม่เกะกะดูไม่อลังอะ เนาะ
ใช่ไปไหนก็เรียกว่าไม่ค่อยตื่นตาตื่นกลัวให้คนอื่นเขามาตกใจตกอกตกใจกับเราเยอะมากแล้วก็ที่เมื่อกี้คุณก้าวพูดถึงก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่เป็นข้อดีของเขาคือว่าวัสดุเนี่ยดูไฮโซจะไม่ใช่แบบจะไม่ใช่พลาสติกอะไรเงี้ยเขาจะใช้พวก
อืม เออ อืม เออ
เป็นอลูมิเนียมดู
คือดูงานแล้วมันดูดีนะก้าวว่า
เนี่ย ดูเกินราคา
เออ
เรียกว่า
Sirui นี่ถือว่าทำออกมาได้ดีนะอันเนี้ย
ใช่เขาเป็นแบรนด์ที่เรียกว่าราคาโอเคในฟังก์ชันเต็มอะในราคาที่แบบไม่ได้แพงมากเลยสำหรับแบรนด์
อืม คือเขาเป็นขาตั้งจีนแต่ว่าเหมือนเขาแบบทำมานานแล้วเขาพัฒนาอยู่ตลอดอะคุณบุ๊กอืม
ใช่ใช่จริงๆก็เรียกว่าดูแล้วก็ คุณภาพผมว่า คุ้มราคาไม่ใช่แบบเฮ้ยจีนแล้วแบบอีอะไรเงี้ย
ใช้ได้เลยคุ้มค่า เออจีนแล้วอุ้ยกระจอกจังเจ๊งง่ายพังง่ายไม่ใช่เลยนะ
ไม่ใช่เลย Sirui นี่เรียกว่าไว้ใจได้ละ
ใช่
อยู่กันมาอย่างนั้นเลยเนาะแล้วก็อย่างที่ว่าเขามั่นใจเพราะว่าเราก็มั่นใจเขาด้วยเพราะเขารับประกัน6 ปี
6 ปี
ใช่เป็นแบรนด์ที่แบบคือถ้าเขากล้ารับประกันขนาดนี้ก็ต้องเชื่อเขาละ
ก็แสดงว่าของเขาประมาณหนึ่งเลยอืม
โอเคทีนี้ เนื่องจากมันเมื่อกี้เราพูดถึงว่ามันสามารถยืดออกมาได้ขนาดนี้
อ่า
แต่ว่าเวลาหดสั้นถ่ายแบบเตี้ยสุดเนี่ยมันก็ค่อนข้างทำได้เยอะมากเหมือนกันเตี้ยได้มากวิธีก็คือว่าเราต้องถอดหัวออก
อ่า อืม
คุณก้าวถอดหัว
ไม่ใช่กระสือ <laughs> ถอดแล้วจะมีไส้ด้วย <laughs> ไม่หัวล้วน
ทีนี้เวลาถอดหัวเนี่ยเขาจะถอดตรงนี้ หมุนออกแต่บางคนเนี่ยอาจจะยังถอดไม่ได้นะ
ๆอ่า
คือจริงๆแล้วเนี่ยมันตรงนี้ถ้าเกิดมันล็อกไอ้รูเนี้ยถ้ามันล็อกแน่นเนี่ย ถ้ามันล็อกแน่นมากเนี่ยมันจะมีรูน็อตอยู่เนี่ยเราต้องเอาเขาจะมีประแจอย่างนี้ให้
อืมอืม ประแจเล็ก
เราคลายมันออกนิดเดียวไม่ต้องคลายหมดเมื่อกี้เราโง่คลายหลุดมาหมด
<laughs> เขาให้คลายนิดเดียว
ตอนเรา ใช่ก่อนอันนี้เราเคยโง่มาละเราคลายออกมาจนหมดเลยซึ่งเราตอนเอาเข้าลำบากมาก
อืม อืม
เขาคลายนิดเดียวให้มันหลวมๆ กิ๊กเนี่ยแบบแค่บิดแค่นี้ปุ๊บแล้วหลังนั้นเนี่ยมันก็จะถอดตัวนี้ออกได้
อืม อืม อ๋ออันนี้คุณบุ๊คคลายไปแล้วใช่ไหม
ใช่นี่ผมคลายไปละ คลายเรียบร้อยเราก็ถอดออกได้เลย
จริงๆมันต้องเป็นคลายคุณ
คลาย <laughs> ไม่คลายทิ้ง
ไม่ใช่คลาย
Cry ร้องไห้
คลาย
อ่ะอย่างนี้ออกเสร็จใช่ป่ะด้านล่างลักษณะเดียวกันเลยเขาก็จะมีตรงนี้
เออ
ตัว ตุ่มไอตัวหมุดของอันเนี้ยประแจเนี้ยให้คลายอีกนิดนึงก็คือตรงเนี้ยเราอย่างที่ว่าต้องคลายออกมาถ้ามันจะเอาไม่ออกแสดงว่าเรายังคลายไม่มากพอ
คลายไม่ดีใช่ไหมเออไม่มากพออืม
ก็ต้องคลายออกมาให้มันคือถ้าเราคลายไว้มากพอแล้วเนี่ยเราก็จะสามารถหมุนออกมาได้เลย แบบนี้
อืม
ซึ่งอันเนี้ยก็ไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมันละถ้าเราจะปล่อยมันไว้แบบนี้ก็ได้มันไม่หลุดหรอก
อ๋อเออเออ
แต่ถ้าเราแบบไม่ใช้แน่ๆแล้วเราจะล็อกไว้ตลอดเราก็คลายขันให้มันแน่นไปเลยก็ได้
อืมอืมอืม
ทีนี้เราก็เอาไอ้ตัวเนี้ยเนี่ย
เอาหัวมาติดใช่ไหมเนี่ย
หัวมันใช่คุณก้าวชอบอยู่แล้วเรื่องถอดหัว
ดีนะมันทำให้ตัวสั้นเนี่ย
<laughs> นี่เราก็ใส่เข้าไปเลย ใส่หมุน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 เข้าไปมันก็จะกลายเป็นขาซูเปอร์เตี้ยให้เราแบบสามารถถ่ายแบบ สะใจในระยะ นี้ได้
มาโคร
ใช่
กันอย่างรุนแรง
เนี่ย ติดกล้องเข้าไปหน่อยสิจะได้เห็น
มา เอาเพลทมา
เดี๋ยวติดเพจเนี่ยอันนี้เป็นเพจอาคาสวิตเพราะฉะนั้น
อ่า
คนที่ใช้เพจ Peak Design ทั้งแบบธรรมดาและโปรก็ใช้ได้อีกแล้ว
สามารถใช้ได้อืม
เพราะว่าเป็นแฟนของเราเนี่ยพี่แฟนพี่พีคนี่
เป็นแฟนพี่พีคทั้งนั้นเลยใช่ไหม
เยอะใช่ต้องบอกไว้ก่อนเพราะชอบมีคนมาถามไอ้นี่ใช้กับพีคเพจสไลด์ได้ไหมเพจ รุ่นได้ไหม
เดี๋ยวนะ มันต้องมีที่ขันน่ะ
อันนี้จะมีข้อด้อยนิดนึงก็คือว่าเขาไม่ต้องใช้ประแจหรือไม่ก็
ต้องใช้ประแจ เขาจะไม่มีด้ามให้
ใช่
แต่เขาก็ให้มานะก็ใช้ไป
เขาจะ เขาก็ให้ประแจมาจริงๆก็ใช้เหรียญบาทก็ได้แหละ แต่ถ้าคนใช้พลิกมันก็จะติดไว้อยู่แล้วล่ะ
อืม อืม
ก็ติดอย่างเงี้ยปึ๊บ
อืม
เป็นอาค่าสวิตช์แบบสไลด์ เข้าออกได้
อืมแต่ว่าปุ่มมันติดฐาน
ไปนิดนึงก็จะใช้ตรงนี้ก็จะเรียกว่ามีความลำบากนิดนึง
กล้องเหมือนกันนะเนี่ยอืม อันนี้ถือเป็นข้อด้อยนิดนึงแล้วกัน
เนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้
อืม
ทีนี้อย่างที่ ว่าคือโดยสเปคเนี่ยมันรับน้ำหนักได้ถึง4กิโลก็จริง
อืม
แต่ว่าเอาจริงเนี่ยถ้าเลนส์ มันยาวมากเนี่ยเราก็ไม่ค่อยแนะนำ
ใช่ใช่เพราะว่ามันเกี่ยวกับเรื่องของความ balance ด้วยอืม
จุดศูนย์ถ่วง จุดศูนย์ถ่วงเนี่ยแต่ถ้ามันต่ำมากเนี่ยมันก็ยังพอจะให้เลนส์กว้างได้แต่ถ้าอย่างสมมติยกสูงมากขึ้นเนี่ย
เอออ่ะประมาณเนี้ย
ถ้าเลนส์แบบทะลุ <laughs> ทะเลอทะล่ามาเนี่ยถึงมันจะบอกเฮ้ยไม่ถึง4โลพี่
แต่มันยาวอ่ะ
คือจริงๆอย่าให้มันเกินฐานของมันมามากอ่ะอันนี้ผมว่าคือโดยแบบ common sense นะ อย่าให้เลนส์หรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยมันเกินฐานออกไปเยอะมากไป
อืม อืม
คือถ้ามันยังอยู่ในฐานเนี่ยก็เรียกว่า ตัวจุดศูนย์ถ่วงมันเนี่ยยังไม่ทะลุฐานออกมาแต่ถ้าเมื่อไหร่มันเริ่มเกินฐานออกมาเนี่ยก็มีความเป็นไปได้ว่าจุดศูนย์ถ่วงมันจะเริ่มหลุดออกมานอกฐานละ
อืม มันอาจจะแบบแมวลงอย่างเงี้ยแต่ถ้าเลนยาวอ่ะมันจะมี
อืม
collar ก็ให้ใช้ collar ติด แต่ว่าถ้ามันติด
อืม
collar แล้วเนี่ยมันก็ยังเกินเนี่ยก็ถือว่ายาวเกินไป
อืมใช่ก็ถือว่าเอาให้เห็นว่าประมาณอย่างนี้ละกันแต่คือเรื่องน้ำหนักเนี่ยก็เรียกว่าถ้าเป็นพวกจะDSLR
อืม
แบบเต็มที่เลย4โลเนี่ยผมว่าใส่ได้ค่อนข้างเยอะอยู่ละ
อ่า อ่า
อืม
ก็แนะนำนิดนึงละกันถ้าติดลักษณะเนี้ยก็คือให้เลนเนี่ยมันหันไปทางเดียวกับขาสักขาหนึ่งอะก้าว่านะเพราะว่าถ้าสมมติไปหันอย่างนี้ใช่ป่ะเป็นช่องว่างอะมันก็มีสิทธิ์ที่เหมือนกับมันจะทิ่มลงมาอย่างเงี้ยได้มันก็หันให้มันไปแบบ
อืมอืมใช่ใช่ อืมใช่
ขนานกันอะ
อืม
เนี่ย ก็ลดความเสี่ยงที่มันจะหน้าคว่ำ
อืม
ถ้าจะติดเลนส์ยาวหน่อย
อ่า
อืม
ใช่ทีนี้อ่ะเอาออกก่อนนะเดี๋ยวให้ดูตัวนี้คือเมื่อกี้เนี่ยที่เราเห็นแบบสั้นอันนี้คือสั้น
อ่าเนี้ยสั้นมาก
สั้นเตี้ยสุดเตี้ยสุด
อ่า
ทีนี้ถามว่าเขามีไอ้แท่งเนี้ยมาให้ในถุงเขาให้ถุงมาด้วยนะ
เออใช่จะมาด้วยกัน
เนี่ยไม่ได้มาแบบรุ่นแบบไม่มีอะไรนะเนี่ยมี
ล้นๆมีถุงให้
ถุงมีตา Sirui
เขาคิดมาแล้วว่าเราต้องพก
แล้วก็ในถุงเนี้ยจะมีนอกจากมีประแจมีตัวฮุก
เออ
ประแจมี2อัน
อ่าสองไซส์
แล้วยังมี นี่ด้วย
ฮุกแล้วก็ไอ้ก้านนี้ใช่ไหม
อันนี้มันจะเป็นก้านสำหรับถ้าเกิดเราบอกว่าเราไม่ใช้ตัวเนี้ยเราไม่ใช้
อ่า
center column อันเนี้ย เราสามารถคือแบบเราจะไม่ยืดแล้วอะ เราใช้อันเนี้ย
อ่า
หมุนเข้าไปแทนเลยก็ได้
อ๋อหมายถึงว่าเราจะไม่ให้มันสูงแล้วเงี้ยเหรออืม
ใช่คือแบบ ซึ่งจริงๆผมว่ามันใกล้เคียงกันมากนะถ้ามองแบบ ทั่วไปอ่ะจริงมันก็จะต่างกันนิดเดียวเพราะฉะนั้นอันนี้อยู่ที่ความชอบละถ้าแบบว่า
อืม อืม
จะ fix เลยเนี่ยก็จะมีตัวนี้ให้มันจะสั้น กว่ากันแค่เนี้ย
อ๋อแต่บางคนเขาก็คิดไงแคร์
แค่ไม่กี่เซนหรอก ใช่ก็ได้ก็อันนี้ก็บอกแค่เฉยว่าก็วิธีก็เหมือนเดิมก็คือเอาเนี้ยถอดหัวออกแล้วก็หมุนเข้าไปทั้งข้างบนข้างล่างก็จะกลายเป็นหัวเนี้ยแทนตัวนี้ไปเลย
อืม อืม
fix
อ๋อ
แต่มันจะยืดไม่ได้ละ
อืม อืม
ก็ มีเผื่อไว้ให้สำหรับถ้าต้องการความเตี้ยลงกว่านี้อีกนิดหนึ่งสเปคเมื่อใส่มันจะสูงที่ 22.5
เออ
อันเนี้ยถ้าติดอันนี้เข้าไปนะแต่ถ้าติดอันเนี้ยเตี้ยสุดมันจะได้
เออ
25.7
เออ
คืออันเนี้ยเตี้ยสุดได้ 25.7 เพราะมันจะเตี้ยกันอีกนิดนึง
อืม อืมก็คือเป็นความสูงของไอเนี้ยที่หักออกไปแหละ
ใช่
ไอตัวที่สำหรับ อะไรไอยางตรงที่เอาไว้หมุนเพื่อดึงขึ้นน่ะ เออก็ลบความสูงของไอเนี้ยออกไปเท่านั้นเอง
โอเคงั้น
ก็ว่าเขาคงไม่อยากให้แบบมาถอดเองอ่ะเพราะว่าถอดบางคนใส่กลับเข้าไปไม่เป็นก็ไม่สามารถที่จะหมุนแล้วดึงขึ้นได้เขาก็เลยให้อันนี้มา
ใช่ส่วนอันเนี้ยถ้าเวลามีคนถามเหมือนกันว่าถ้ายืดสุดแล้วเนี่ยมันแข็งแรงโอเคไหม
อืม แข็งแรงแค่ไหน
จริงๆโดยกล้องทุกตัวเราคุณก้าวก็จะเคยบอกอยู่แล้ว
อ๋อ
ว่าการยืดสุดของมันเนี่ยมันก็จะเรียกว่ามีความ
มีความโคลงบ้างยิ่งคือประมาณว่ายิ่งสูงอ่ะมันก็จะมีความโคลง
ใช่ ยิ่งหนาว
ยิ่งสูงยิ่งหนาว
มันก็ถามว่าโครงมันก็มีนิดนึงอ่ะเพราะว่าพอมันสูงขึ้นมามากแล้วก้านมันก็เป็นก้านอย่างเงี้ยคือถามว่าคาน
อืม มันคือตรงเนี้ยมันยาวกว่าอ่ะเออ
มันก็จะคือถ้าไปสะกิดมันอ่ะก็จะโค้งบ้างแหละ
เออก็จะเรียกว่าก็อาจจะเกิดความสั่นไหวได้
ใช่แต่ถ้าใครบอกฉัน 5D มีการสั่น5แกน
เออ
อะไรก็มันก็อาจจะช่วยไปได้ระดับหนึ่งละกัน
อืม
ก็เราก็บอกว่ามันก็แบบไม่ได้แบบว่า มันไม่ใช่ขาหนักที่จะแน่นไปเพราะว่าตัวมันเองมันเบาอยู่แล้วมันแค่
อืมใช่ น้ำหนักของมันเนี่ย250กรัม
คือน้ำหนักมันอะเบามาก
แล้วหัวมันเนี่ย180กรัม
คือรวมกันแล้วเนี่ยบวกเลข
รวมกันแล้วก็300 400
430
อืม
น้ำหนักรวมทั้งหมดเนี่ยมันแค่430กรัมเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นอย่างที่ว่าเรื่องการพกพาก็สะดวกมาก
เบา ใช่
มาที่หัวบอลตัวนี้เนี่ย ก็จะเป็นจริงๆข้อดีของไอ้ตัวนี้อันนี้ก็คือมันได้หัวบอลนี่แหละผมว่า
หัวบอลมากอะใช่ไหม
ใช่หัวบอลมากแล้วก็ มันก็ทำให้เราสามารถที่จะ
ที่จะหมุนได้
หมุนได้สะดวกไม่ต้องมีการอะไรมาเกะกะเรา
<laughs> โอ้ไม่ใช่หัวแพงไง
ใช่ไม่ต้องมี
เออ
ก็คือได้หัวบอลไปเลยเพราะว่าจริงๆขาหัวบอลเนี่ยไม่ดูจริงก็ราคา
ราคาสูงใช่ไหม
สตาร์ทก็จะสูงอยู่เหมือนกันอะไรเงี้ย
อืม ให้หัวบอลมาเลยก็ถือว่าดูเหมือนแบบเราก็คุ้มเหมือนกันนะก็ไอ้ลักษณะนี้
ใช่เราถอดหัวบอลไปใช้กับขาอื่นได้
เดี๋ยวว่าเหรอได้เหรอ
ไม่ได้
ได้เหรอถ้าขนาดมันใส่ได้คือได้ใช่ไหม
ได้
แล้วไอ้น็อตมันขนาดเท่ากันจริงป่ะนี่พูด
น็อตมันขนาดมาตรฐาน
เรียกว่า
เล่นๆใช่ไหมเนี่ย
<laughs> พูดไปชุยๆ
หัวบอลก็รับน้ำหนักด้วย
หัวบอลก็รับน้ำหนักก็เพราะฉะนั้นจริงก็คือได้จริงได้หัวที่เรากำลังจะบอกเนี่ยคือว่าจริงมันได้หัวบอลก็คุ้มอยู่ละในราคาตัวนี้แล้วก็ตัวหัวบอลของมันเนี่ยก็ลักษณะเดียวกันของ
อืม
Sirui เลยเขาก็จะหมุนอันเนี้ยมันก็จะหมุนได้รอบทิศทางเปลี่ยนมาเป็นแนวตั้งได้ถ้าเราไปใช้แนวตั้งนะก็คือแบบเป็นแบบ90องศาได้
อ่า อ่า อืม ใช่
แล้วก็ ตัวนี้จุดเด่นอีกอันนึงก็คือว่าเราสามารถใช้เป็นเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ pole stick ใช่ไหมพวกแบบถ่ายวิดีโออ่ะพวกไม้ ไม้ที่ถือเพื่อความมั่นคงอ่ะ
อ๋
เวลา
ออืมอืม
ถ่ายวิดีโอเงี้ยปุ๊บ
อืม
เราก็จะแบบไม่ต้องมาถืออย่างเงี้ย
ใช่ใช่บางทีอะสมมติว่ากล้องเล็กมากบางทีเรา
อ่า
อาจจะไม่ถนัดถือไอ้นี่ถนัดกว่า
อืม ถืออย่างเงี้ยมันก็จะเหมือนแบบเอ้ยถ่ายวิดีโอได้แบบสะดวกขึ้นไม่ต้องแบบมาคอยจับกริปอยู่อย่างนี้
อืม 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 เออจับกิ๊บบางทีมันก็มือเกร็งกันนะข้อล็อก
อืม ใช่แล้วก็ถ้าเราอยากให้มันยาวขึ้นเนี่ยเรายืดออกตรงนี้มันก็จะใช้เป็นทั้ง pole stick ได้หรือจะใช้เป็นไม้เซลฟี่ก็ยังพอไหวระยะก็เนี่ยประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคเลย
เออ เออเพราะว่าเนี่ยมันก็ปรับหัวบอลมากได้
แต่ว่าข้อแนะนำว่าใครอย่าอ้างอิงว่า4กิโลกับไม้เซลฟี่เด็ดขาด
อืม
คือ4กิโลเนี่ยมันแนวนี้นะการรับน้ำหนักแนวนี้นะถ้าไม้เซลฟี่เนี่ยผมว่าโลโลนิดนิดแต่ไม่น่าเกินนี้แหละเพราะว่า
ใช่แนวตั้ง อืม เพราะมันอยู่ในจุดที่มันไม่ได้
ใช่ยิ่งถ้าเปิดอันนี้ออกมาเนี่ยผมว่ายิ่งต้องให้มันเบาลง
มั่นคง อืม
ก็อยู่ที่การใช้ไม้ถ้าอย่างนี้ก็อาจจะได้ขึ้นอีกนิดนึง
เออ
คืออันนี้มันอยู่ที่ต้องประเมินแล้วล่ะต้องประเมินตัวกล้องของคุณนะว่าคุณจะใช้โหดแค่ไหนยืดอย่างนี้คือได้
อืม อืม อาจจะ test ดูก่อน test ยืนบนที่นอนน่ะแล้วก็อย่างนี้ให้มันหล่นก็หล่นบนที่นอน
อ่า คือเอาเป็นว่าถ้าจะใช้เป็นไม้เซลฟี่เนี่ยอย่าผมว่าเอาให้อยู่
<laughs> กล้องเล็กๆดีกว่า
ใช้กล้องเล็กๆละกันแล้วก็ถามว่าอ้าวพี่ใช้ไม้เซลฟี่แล้วมันมีไหมไอ้ที่กดกดแล้วมันชัตเตอร์
อืม ไม่มีมันคือขาตั้ง
ไม่มี มัน
นี่ไม่ใช่ขาเซลฟี่อะ
มันไม่ใช่ขาเพราะฉะนั้นถามว่าแล้วมันเซลฟี่ได้ยังไงคุณก็ต้องมีพวกอุปกรณ์เช่นบางคนอย่างถ้าเป็นพวกกล้องรุ่นใหม่ๆมีแอป
เออ
คุณก็ sync กับแอปว่าไอ้กล้อง
แอปก็จะมีที่ลั่นชัตเตอร์ได
มันก็จะลั่นชัตเตอร์ได้หรือไม่ก็จะมีพวกอุปกรณ์เสริมของพวกกล้องหลายๆตัวพวกโซนี่ก็จะมีใช่ไหมที่เป็นเหมือนแบบรีโมทคอนโทรลในการที่จะชัตเตอร์
้ อืม อืมอืม อืม
ไม่ใช่อย่างนี้เสร็จแล้วก็กด อย่างนี้ก็ดูไม่ดี
เอาถ้าลืมเอารีโมทไปก็อาจจะต้องทำอย่างนั้น
อ๋อก็อาจจะทำงานแล้วตั้งเวลาเอาก็พอได้
เออตั้งเวลาเอา เออ
นะหรือไม่จริงๆเดี๋ยวนี้มีแบบอย่างไอตัวนี้ก็มีคือเวลา flip หน้าจอมา
เออใช่
flip หน้าจอปุ๊บแล้วมันกดเนี่ยมันจะ delay ให้เลย5 4 3 2 1เราก็มีเวลาที่จะ
เออ เออ
ถอยห่างออกมาใช่
ที่จะ จัดท่า
acting ได้แล้วก็ข้อดีผมว่ามันดูไม่ไม้เซลฟี่มากนะจริงๆเวลาไปจะพกไม้เซลฟี่ไปเที่ยวเนี่ยบางทีก็เขิน
อืม อืม เราเออใช่ใช่บางทีเราเห็นคนก็ทำอย่างเงี้ยเราก็อายแทน
แต่ <laughs> เราก็แบบเราไม่อยากจะเป็น tourist ขนาดนั้นอะไรเงี้ยคือพอเป็นอย่างเงี้ยไม้ถึงขากล้อง
อืมเราก็ไปแอบแอบถ่ายเอาอย่างงี้ใช่ไหม
tripod แต่บางทีเมื่อถึงเวลาจำเป็นปุ๊บเราก็
อยู่หลังเขา อืม
ไม่มีใครแล้วเว้ย <laughs> กางออกใช้ได้แต่ไม่ใช่ถือไม้เซลฟี่อย่างเงี้ยเดินก็เขินเขินอย่างเงี้ยเป็นไอ้ tripod นะ
อืม อืมอืม เออฉันไม่ใช่เซลฟี่
เรื่องของ ไม่ใช่ tourist
ฉัน
ฉันเป็น traveler
มีฉันมีสาระอันนี้ฉันเป็น photographer
ก็เรียกว่า เรื่อง image เป็นเรื่องสำคัญสำหรับนักท่องเที่ยวทุกวันนี้
อืม สำหรับเขาคนเดียวหรือเปล่าไง
จริงเหรอไม่ใช่เหรอ ก็มีบ้างทุกคนมีบ้างทุกคนต้องการนะก็เรียกว่าผมว่า
ก็มีบ้าง อืม
ครบครันละ
ครบแล้วเนาะครบทุกฟีเจอร์สำหรับตัว 3T35 แล้วใช่ไหม
มันเลย เนี่ยแค่เนี้ย แค่เนี้ย
ก็แค่นี้แหละมันถึงได้ขายดิบขายดีใช่ไหม
ใช่คือแบบว่าตัวแค่เนี้ยแต่แบบราคาเท่านี้ด้วยแล้วแบบฟีเจอร์เยอะ
อืมคุ้มค่าก็ถือว่าคุ้มค่าเลยทีเดียว
ไม่เบา มาแรงเรียกว่าคุ้มเลยสำหรับขาเล็ก
อืมซื้อได้ที่ไหน
นะ ซื้อได้ที่ ilovetogo.com/shop เข้าไปในขาตั้งขากล้อง มันก็จะ
อ่ะ อยู่ในหมวดขาตั้งเล็ก
มี ขาตั้งเล็กใช่
ใช่
ก็สามารถเข้าไป search ดูก็ได้มี2สี
อ่า
สวยทั้ง2สีเลยนะจริงๆแล้วเนี่ย
สีดำกับสีแดง
แต่รู้สึกสีดำจะฮิตกว่าก็เรียกว่า
ใช่ ไม่เด่นไงไม่โดดเด่นอืม
ไม่เด่นมากเวลาเซลฟี่ก็จะได้หลบๆได้อยู่หลังต้นไม้
<laughs> ไม่งั้นนี้โหแดง
อันนี้แบบโอ้อยู่หลังต้นไม้แต่แดงโผล่นี่อาจจะดูไม่ค่อยดี
<laughs> ไม่แต่เราไม่แคร์เราสีแดงเราเลือกสีแดง
แต่ผมว่าสีแดงสวยนะจริงๆเนี่ยถ้าความเป็นไอเนี่ยวิงริงของมันเนี่ย
สีแดงสวยนะอืม มันมีความเงาเงาอ่ะอืม
ใช่ใช่สีดำมันจะด้านๆหน่อย
เฉยเฉย
วัสดุมันจะอันนี้มันจะเรียกว่าเป็นสีดำด้านอันเนี้ย
ใช่
ด้านด้านเหมือนหน้า
เอาเหอะ <laughs> จะพูดถึงหน้าตัวเองไปทำไม
<laughs> อ๋อโอเคแต่ถ้าแดงเนี่ยมันจะเป็นแดงแบบเมทัลลิก
บ่อยๆใช่ไหม สวยสวยก้าวว่าสีแดงสวย
โอเคก็
ประมาณนี้
เลือก หากันได้
ถ้าอยากจะถามอะไรเพิ่มเติมเนี่ยก็ติดต่อมาที่
อืม
LINE ได้
อืม
@ilovetogo
อ๋อมันมีอันนี้บอกเผื่อไว้มันมีคนบอกเราว่า
อืม
อันเนี้ยสำหรับคนที่ เอาไปใช้เป็น stabilization <laughs> stabilizer อันนี้เราต้อง แอบบอกนิดนึงคือมันไม่ได้เป็น recommend อะนะแต่เราก็
มันมีคนใช้ใช่ไหม
มันมีคนใช้
อันนี้ไม่ได้มั่วขึ้นมาเองใช่ป่ะ
เขาบอกว่าเนี่ยก็คือเหมือนเวลาเขาไปถ่ายพวกวิดีโอใช่ไหมอยากให้
อ่า
มันนิ่งขึ้นเขาก็เหน็บเข้านี่เลยจักรแล แล้วมันก็แบบอืดนึกออกป่ะกล้องก็อยู่ตรงนี้ไป
เออ
กล้องก็มันจะได้แบบทำให้ประคองให้กล้องมันนิ่ง
เหมือนดอลลี่ได้ไงอย่างงี้
อย่างเงี้ย
แพนได้เออ
แพนได้แต่อันนี้คุณก้าว
ไม่
<laughs> อันนี้ต้องผู้ชายชายห
ผู้ชายเออ
นุ่ม ถ้าสาวๆเนี่ยปุ๊บมันอาจจะ
ดูไม่ดี
ดูไม่ดีอาจจะเป็นเน้นว่าไม่มีดิแล้วไม่ยิ่งไม่มีเข้าไปใหญ่
<laughs> ไม่ตากล้องวิดีโอส่วนใหญ่เป็นผู้ชาย
แล้วตากล้องวิดีโอก็ปึ๊บเงี้ยเข้าเรียกว่าเข้าง่ามของจักรแลของเราเนี่ยเข้าจักเราปุ๊บเนี่ยมันก็
เข้าจักพอดี แล้วมันก็จะนิ่งฮะ
ช่วยให้มันนิ่งได้อันนี้
อ่ะอันนี้ไปเอาข้อมูลมานะคนอื่นเขาแนะนำมาอีกทีนึงคุณบุ๊กยังไม่เคยลองเอง
ใช่ใช่ ไม่เคยลอง
แต่คนอื่นเขาทำมาแล้วมัน
แต่เท่าที่ลองดูก็ผมว่าก็ในแง่ของ physical เนี่ยใช้ได้เลยมันนิ่งไงมันแบบเข้าปุ๊บแล้วเหมือน
work เป็นการ apply นิ่งใช่ไหม อืมอืม เอาแล้วถ้าสมมติเราทำอย่างนี้อะอย่างเงี้ย
ไม้ค้ำอ่ะ มันจะไม่ค้ำไงมันไม่ค้ำ
อ๋อแต่มันหนีบแล้วเจ็บเออ
ใช่อันนี้มันค้ำไงอันนี้มันค้ำเนี่ยกลางออกแล้วมันก็ค้ำอยู่
เออมันไม่ต้องหนีบแบบเยอะไง
เนี่ยมันค้ำอยู่อย่างนี้พอดีมันจะค้ำหน้าอกเรา
เออเออพูดถึงเอาอะถ้าเอาจริงๆก็ดูน่าใช้ได้อยู่ระดับหนึ่ง
ใช้ได้ผมว่าใช้ได้ใช้ได้
อืม
ก็เรียกว่า
ไปลองใช้ดู
ลองใช้ดูแล้วกันสำหรับคนที่ถ่ายวิดีโอ
เออ
ก็จบละ
จัดหากันไป
เมื่อกี้นี้ก็ติดค้างว่าถ้าไปจะอะไรนะจะถาม
เออจะถามก็ให้ติดต่อมาที่ Line @ilovetogo ต้องมีแอดด้วยมีอะไรอยากจะฝากอีกไหม
หมดละ ไม่มีอะไรจะฝากละ
ฝากช่วยกันอุดหนุนละกัน ถ้าอยากจะสนับสนุนคลิปของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นคลิปเที่ยวคลิปความรู้ คลิปความไม่รู้ คลิปไร้สาระ คลิปมีสาระ คลิปขายของ คลิปขายของ
ใช่แล้ว
สนับสนุนคลิปขายของ
ไม่แต่มีคนชอบอย่างนี้เราเคยบอกอย่างนี้ว่าถ้าอยากรู้อะไรอยากให้เรารีวิวตัวไหนเนี่ยช่วยบอกด้วยบางคนมาคอมเมนต์ใต้นั้น Manfrotto Street อะไรสักอย่างหนึ่งว่า คือพี่ช่วยบอกนิดนึงว่า พูดลอยๆขึ้นมาเนี่ยคืออยากให้รีวิวหรืออะไร
อ๋อไม่เคยมีใช่ไหม
มันมีอยู่ประจำ
เขาจะ
คือแบบเขาก็จะมาลอยๆแบบบอกชื่อรุ่นมาโดยที่ เราก็ต้องนั่ง
เขาจะให้ทำอะไร
ให้จะให้เราทำอะไร
จะสั่งซื้อเหรออะไรอย่างงี้
จะสั่งซื้อจะถามว่าไอ้นี่มันใช่รุ่นนี้ไหมคือช่วยบอกนิดนึงถ้าบอกว่าอยากให้รีวิวช่วยบอกสักนิดนึง จะได้
เขียนมาแต่ชื่อใช่ไหม
อย่าเขียนมาแต่ชื่อลอยๆจะประหยัดเวลาอะไรขนาดนั้นเนี่ย
จะงง แป้นเสีย
บอกอยากให้รีวิวตัวนี้ครับอะไรอย่างเงี้ยนิดนึงก็ยังดี
โอเคหรือแบบขอสั่งซื้อครับอย่างงี้
อะไรเงี้ยซื้อตัวนี้ที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่ใช่แบบอยู่ๆพูดชื่อขึ้นมาปุ๊บ เกิดอะไรขึ้น
ไม่รู้ว่าต้องการอะไรนะก็ให้บอกมานิดนึงละกันโอเคงั้นวันนี้เราก็
จบละ
ลาดีกว่า
โอเค
อย่าลืมที่จะเข้าไปสนับสนุนเรานะคะที่ www.ilovetogo.com/shop เราต้องขอบคุณล่วงหน้านะคะที่จะอุดหนุนเรานะคะ
ครับ นี่ครับ
เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย
ครับสวัสดีครับ